ชนะของวรพลด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห ไฟต์นี้ถือว่าเอาคืนได้อย่างสะใจว่าอย่างนั้นนะครับ ถามนิดนึงตอนที่มีการประกบวรพลเจอกับโซเนอร์เซนคู่ปรับเก่าเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบ ก็ตกใจนิดนึงครับก็ไม่คิดว่าจะได้ rematch เร็วขนาดนี้ครับก็คิดว่าจะต้องต่อยกับคนอื่นก่อนให้สร้างฟอร์มให้ดีก่อนแล้วก็ค่อยกลับมา rematch ครับแต่อันนี้ ก็พักได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็ทีมงานก็ติดต่อมากลับมาว่าให้ rematch กับโซเนอร์เซนครับ
เจอตัวเก่านะ
ครับผม
โอ้นะ เจอตัวเก่าเนี่ยแสดงว่าเราต้องทำการบ้านมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าหนก่อนที่เราแพ้เขามา
ครับทำการบ้านมาดีครับพี่เชษฐ์ก็ไฟต์นี้ติวเข้มมาครับกว่าทุกไฟต์เลยครับ ลูกพี่ครับ
เราทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิมบ้าง
ก็ พี่ก็บอกอยู่เสมอครับว่าตอนซ้อมบอกว่าอย่าไปลังเลอย่าไปกังวลอาวุธเขาให้แบบตัดสินใจกล้าออกไปเลยเดินก็คือเดินให้สุดไปเลยครับอย่ายึกยึกยักยักครับผมก็ วันนี้ก็ปรับเกมปรับแผนก็ทำตามลูกพี่บอกครับก็สำเร็จครับประสบความสำเร็จครับ
บุกหนักกว่าเดิม
ใช่ครับไม่ให้เขามีจังหวะแบบออกหมัดออกแข้งได้ครับ
นะ นะสังเกตดูว่าในเกมการชกของวรพลในไฟต์นี้นี่ก็พยายามที่จะเน้นปล้ำตีวงในแล้วก็มีฟันศอก
ใช่ ใช่ครับ
ทีเด็ดอันนี้เตรียมมาเลย
ก็เตรียมมาครับวันนี้ก็ฟันจนศอกบวมเขาไม่ลงให้ครับ
โอ้โห ศอกบวมเลยนะ
ครับครับผม
โอ้ศอกไปโดนหัวเขาฟันโดนแต่เขาแตกบ้างไหม
ก็ แตกครับคิ้วแตกครับ
ตอนที่โดนเข้าไปนี่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันทนอย่างวะเลยหรือเปล่า
ก็ ใช่ครับก็แบบโอ้โหทำไมเขาแบบไม่ลงสักทีไม่ลงสักทีครับก็โดนโป๊กป้าโป๊กป้าไปเรื่อยก็สะสมไปเรื่อยแต่ก็ไม่ลงสักทีครับ
ครับผมนะแล้วก็มาเน้นปล้ำตี
ก็ ครับก็มีจังหวะแทงเข่าก็สลับด้วยศอกแทงเข่าสลับด้วยศอกครับสลับกันไปสลับกันมาครับ
อ่าฮะ
ก็เขาก็แผ่วไปแล้ว
หมดยกแรกไปเนี่ย คิดว่าพอใจเกมการชกของตัวเองไหม
ยกแรกผมก็คิดว่าผม ทำตามแผนที่เตรียมมาครับแบบไม่ให้เขามีจังหวะได้ออกก่อนจังหวะที่เขาแบบ เร่งแซงทำคะแนนก่อนเหมือนไฟต์ก่อนที่ยกหนึ่งผมเสียไปครับไฟต์นี้ยกหนึ่งผมตัดสินใจเดิน เข้าบี้เข้าหามาเพื่อไม่ให้เขาแบบออกอาวุธหมัดได้ถนัดครับ
แต่ยกสองสังเกตว่าทางของโซนเซนนี่พยายามที่จะชิงออกอาวุธก่อนเหมือนกัน
ใช่ครับเขาแบบเหมือนเขาแก้มาว่าเข้าวงในเขาจะผลักออกแล้วก็เหมือนก็กอดไว้ก็ผลักออกครับแต่ผมก็พยายามตื้อพยายามไล่แขนป้ายวงในแทงเข่าสลับศอก
อ่าฮะยกสองก็ยังถือว่ายังถือว่าทำได้ดีอยู่
ก็ทำได้ระดับหนึ่งครับ แต่พอมายกสามก็เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาโดนแล้วก็ออกอาการแผ่วไปแล้ว
แต่เสียดายอยู่นิดหนึ่งไฟนี้นี่แหมน็อกไม่ลงนะ
ไม่ลงครับแข็งจริงๆครับ
แข็งจริงๆก็ต้องยอมรับเขาว่าแข็งมากนะครับผม
ครับแข็งมากครับ
ถ้าหากว่าให้คะแนนเต็ม10ไฟนี้วรพลให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
มา สักแปดสักเก้าครับผมก็ยังไม่แบบดีมากครับยังไม่ดีพอครับ
เราจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกครับ
ก็ขาดอาวุธเสริมครับเหมือนแบบ แบบจังหวะที่จะออกหมัดได้เราก็ยังไม่ออกจังหวะที่จะเตะได้เราก็ยังไม่เตะเรายังห่วงแบบ จะปั้มอย่างเดียวครับ เรายังขาดจุดนี้ครับ
อ๋อก็ต้องไปเสริมเรื่องอาวุธเพิ่มเติมอีก
ครับต้องหลากหลายกว่านี้ครับ
อันนี้อยากจะขอถามย้อนกลับไปในไฟต์ที่แล้วเป็นไงครับในไฟต์ที่แล้วนี่พอชกครบ5ยกนี่เรามีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็แบบ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์
มันก็ 50-50ครับแล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการด้วยครับแต่ว่าพอเราไปย้อนดูหลังๆแล้วก็ ยกหนึ่งเราก็เสียจริงครับอันนี้ก็ยอมรับครับ
อืม
ถ้าเขานับคะแนนเป็นยกก็น่าจะออกเขาครับแต่ถ้าในรูปแบบ5ยกก็น่าจะผมชนะขาดครับวันนั้น
อืมแล้วพูดถึงแบบ feeling ในตอนนั้นเป็นไงครับในตอนที่ก่อนจะชูมือแล้วแบบพอชูมือเสร็จปุ๊บเหมือนคุณจะ fail มาก
ผมก็คิดว่าผมแบบ วันนั้นผมยอมรับผมสู้กับหลายๆอย่างครับกับสภาพจิตใจตัวเองด้วยแล้วก็กับคู่ต่อสู้บนเวทีด้วยเพราะว่าก่อนหน้านั้นอาทิตย์หนึ่งผมเสียลูกพี่ลูกน้องไปครับ ผมก็แบบ เหมือนมันก็มีในใจก็แบบฮึดสู้เพื่อใครคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับก็แบบ มันก็ตอนชูมือก็มีแบบเฟลนิดนึงครับผม
อืม